ใหม่ล่าสุดการจำศัพท์ด้วยนวัตกรรมแบบ Phonics หนึ่งพัน Phonics Spelling Words เล่มนี้เล่มเดียวที่ครอบคลุมคำศัพท์ป หนึ่ง ถึงป หก ที่เด็กไทยจำเป็นต้องรู้ ปัญหาที่คุณแม่ request มากันเยอะเหลือเกิน ลูกสอบเขียนตามคำบอกของที่โรงเรียนไม่ได้สักทีจำศัพท์ไม่ได้ ท่องวันนี้ทั้งวัน พรุ่งนี้ก็ลืมแล้ว พอจะเข้าห้องสอบลูกท่องจำยังไง ลูกก็ลืม นี่เลยค่ะครูโบหาวิธีมาช่วยแล้ว ใหม่ล่าสุดการจำศัพท์ด้วยนวัตกรรมแบบ Phonics หนึ่งพัน Phonics Spelling Words เล่มนี้เล่มเดียวที่ครอบคลุมคำศัพท์ป หนึ่ง ถึงป หก ที่เด็กไทยจำเป็นต้องรู้ และได้เรียนในระบบมากถึง สิบเก้า หมวดด้วยกัน การสะกดแบบเสียง Phonics ที่ใน Dictionary ยังไม่มีบอก เอ ไอ ยังทำไม่ได้ เล่มนี้ครูโบมาไขความลับเลยว่าการถอดเสียง ถอดรหัสเสียง ให้ลูกเป็นนักสะกดแบบไม่ต้องท่องจำทำยังไง ใช้เล่มนี้ หนึ่งพัน Phonics Spelling Words ลูกๆได้สะกดแบบ Phonics จริงจังจำเป็นเสียงนะ เพราะว่าคำศัพท์ในภาษาอังกฤษมีเป็นแสนเป็นล้านคำ แต่ทุกท่านรู้ไหมว่าพอเราเรียนระบบ สี่สิบสี่ เสียงแบบนี้แล้ว เราก็จะถอดรหัส แล้วก็อ่านศัพท์ได้ง่ายๆสบายๆ แล้วมาดูตัวอย่างคำศัพท์ในหมวดต่างๆนะคะ เปิดมาสารบัญก็จะเจอหมวด parts of body animals colors toys food and sweet fruits and vegetable clothes stationery อ่า electric appliance transportation โอ้โห จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหมวดกีฬา หมวดสถานที่ หมวดครอบครัว หมวดตัวเลข วันเดือนปี และสีสันต่างๆ นี่คือคำศัพท์พื้นฐานที่เด็กต้องได้ท่องและสอบเขียนตามคำบอกที่โรงเรียนนะคะ คราวนี้พอเราใช้ phonics ในการสะกด ยกตัวอย่างหน้าแรกก็จะเรียนเรื่องหมวด อ่า หมวดเรื่องของร่างกายของเรา เราใช้เสียง phonics ใช่ไหม เด็กๆเรียน เจ็ด กลุ่มแบบนี้ สมมุติเขาเรียนกลุ่มที่ เจ็ด มาแล้วนะคะ ยกตัวอย่างคำศัพท์ง่ายๆในหน้านี้ อย่างเช่นคำว่า elbow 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 ที่แปลว่าศอก เมื่อก่อนเราท่องคำนี้ยังไง E L B O W แต่ด้วยนวัตกรรม Phonics พาลูกเป็นนักถอดรหัสเสียง elbow สามารถสะกดได้ว่า A O B O elbow again A O L B O bow elbow ซึ่งเสียงที่สะกดในคำว่า elbow เกิดจากการที่เด็กรู้จัก สี่สิบสี่ เสียงนี้นะคะ A O B O elbow เห็นไหมพอลูกจำเป็นเสียง ลูกก็จะสามารถ apply และสะกดได้อีกหลาย ๆคำอ่ะครูโบยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นคำว่า mouth mouth ที่แปลว่าปากใช่ไหมอืม ow mouth again อืม ow mouth เด็ก